ความเห็นผิดของคนเนี่ยผู้เจ้าบอกมันเป็นของมีกำลังอันเขาละไม่ได้กำลัง ของมีกำลังที่เขาละไม่ได้เนี่ยอาการอย่างเนี้ยผู้เจ้าเรียกโอลัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์คือเครื่องร้อยลัดเครื่องร้อยลัดอันมีในเบื้องต่ำ5ประการ คือทิฏฐิ ที่ถือว่าตัวตนในขันธ์ห้า คือวิจิกิจฉาความสงสัยลังเล เอ๊ะทำยังไงจะหลุดพ้นเนาะอะไรการหลุดพ้นมีหรือไม่พ้นจากความตายได้จริงไหม ปฏิบัติยังไงจึงจะเอาชนะความตายได้หรือบูชาไฟหรือบูชาน้ำไปลอยบาปในน้ำกันดีไหม ไหว้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดีไหมเทพเจ้านั้นโน้นนี้ดีไหมภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ดีไหม วิจิกิจฉาทั้งนั้น เมื่อมีวิจิกิจฉามันจะมีศีลปตปรามาส พอสงสัยมันก็ปรุงไป บูชาไฟแล้วกัน ไปรดน้ำมนต์ดีกว่าเผื่อจะโชคดี สะเดาะเคราะห์หน่อยนะต่อชะตาดูหมออีกนิดนึงให้เขาช่วยพยากรณ์ มันจะแกว่งไปอย่างนี้หมดเลย นะพิธีกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นมากับพวกปุถุชนมากมาย อย่างนี้ นี่เป็นสังโยชน์3ตัวแรก อันปุถุชนละไม่ได้ เป็นความเหนียวแน่น เราก็วิ่งไหว้พระพรหมพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขากัน คิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล เราก็ห้อยเครื่องรางของขลังสายสิญจน์ผูกข้อมือข้อเท้าข้อเอวประหลัดขีกอะไร ห้อยคงห้อยคอกันเต็มไปหมดเลย มันไม่ได้คุ้มครองเราเราคุ้มครองมันนะ เลี่ยมมันอย่างดีเลยนะค้อนทุบยังไม่แตกเลยนะค้อนทุบคนตายก่อนนะ เนี่ย ของขลังยังอยู่นะคนตายไปแล้ว เพราะเราคุ้มครองมัน เพราะความเชื่อไงความเชื่อของปุถุชนว่าเฮ้ยไอเนี่ยบันดาลอะไรได้ ผู้เจ้าปฏิเสธ ผู้เจ้าบอกนี่มันเดรัจฉานวิชา มันเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเธอเข้าใจผิด มันบันดาลอะไรไม่ได้หรอกอย่างนี้ ทิฏฐิเรื่องกรรม นะทิฏฐิเรื่องกรรมเนี่ยนี่ก็เป็นโอลัมภาคิยสังโยชน์เลย เนี่ย นั้นอันนี้เป็นเรื่องของ เครื่องร้อยลัด อันมีในเบื้องต่ำ5ประการ นี่3ข้อนะอีก2ข้อคือกามฉันทะ อีกข้อหนึ่งก็คือพยาบาท กามฉันทะคือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส จะให้โยมละความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโอ้มันละยากนะอันนี้ก็เริ่มยากใช่ไหมแต่นั้น3ข้อแรกเนี่ยโยมพอไหวพอไหว แต่พอ ละความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทางกาย โอ้อันนี้เดี๋ยวขอก่อนนะอันนี้ก็เป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนเหมือนกันอันปุถุชนละไม่ได้ เห็นไหม ละยาก อีกอันก็พยาบาท เวลาโยมไม่พอใจใครเนี่ยโอ้มันจะพยาบาทคิดวันแล้ววันเล่าผูกไป เดือน2เดือน3เดือนปีหนึ่งนอนก็ฝันถึงไอ้คนเนี้ยแหละนะ จะทำอะไรก็คิดวนอยู่กับเรื่องพวกนี้ เนี่ยเพื่อนสองหมดเลย อกุศลวิตก ก็เกิดขึ้น เนี่ยพยาบาทเบียดเบียนพวกนี้ก็เป็นของมีกำลังแก่เขา พอมีพยาบาทเบียดเบียนพวกนี้ก็เริ่มมีมิจฉาวาจาก็พูดทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก เกิดปิสุณวาท การยุแย่ให้แตกกัน เกิดมุสาวาทการพูดโกหกเกิดพลุสวาทคำด่า เกิดสัมภปปลาปะนะคำเพ้อเจ้อ เพราะว่ามันเป็นมิจฉาสังกัปปะที่เราไม่ทิ้ง มันก็หลุดออกมาทางมิจฉาวาจา พอมิจฉาวาจาเจริญบริบูรณ์ ก็เกิดเป็นมิจฉากัมมันตะ พอโยมด่ากันมากเดี๋ยวก็ได้ตีกันแล้ว ใช่ไหม ได้ฆ่ากันได้เบียดเบียนกัน มิจฉากัมมันตะก็เกิดขึ้นเนี่ยนะ ฆ่าขโมยประพฤติผิดในกาม นี่ มิจฉากัมมันตะ มรรคแปดมันจะไล่มาอย่างนี้พระเจ้าก็จะตรัสอธิบายเอาไว้ นั้นพวกนี้สังโยชน์ เบื้องต่ำ5ประการ ดังนั้นตัวแรก3ตัวแรกต้องพยายามละให้ได้ก่อน เมื่อวานก็ไปอธิบายเขาเรื่องความเป็นสักกายะ ให้เขาเข้าใจด้วย เพราะความที่เราไม่เข้าใจเรื่องสักกายะ นะหรือสักกายันตาเนี่ย เราก็เลยไม่เชื่อชาตินี้ชาติหน้าหรือเกิดความลังเลว่ามันมีจริงหรือเปล่า อธิบายอย่างที่เคย อธิบายให้ฟังเนี่ยแหละว่าขันธ์ห้า เรามีกันครบไหมใช่ไหมทุกคนมีรูปนั่งอยู่ มีใจที่รู้อยู่ในรูป มีความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมีความจำได้หมายรู้ มีความปรุงแต่ง ห้าธรรมชาติเนี้ยมีในเราทุกคน และเราก็ยึดว่าเนี่ยของเราจิตของเรากายของเรา แต่จิต ไม่ได้อยู่ในกายอย่างเดียว จิตเคลื่อนไปที่อื่นด้วย มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง การนอนการยืนการเดิน เราป่วย เรานอนหลับ จิตมันก็ยังเกิดดับเคลื่อนไปเคลื่อนมา ให้เขาเห็นถึงว่า ความเป็นเราเนี่ยมันฝังอยู่ที่ตัวจิตเป็นหลัก เป็นตัวที่สำคัญที่สุด แล้วจิตถึงจะไปตั้งในอารมณ์ต่างๆอีกสี่ธาตุ แล้วเราเมื่อยึดว่าจิตเป็นเราแล้ว เราก็จะเริ่มยึด ธาตุที่จิตไปรับรู้ ว่าเป็นของเราอีกทีหนึ่ง ยึดเป็นของเรามากๆจนรู้สึกว่าอ๋อรูปเป็นเรา จากนั้นรูปได้อะไรมาก็อ้อนี่ของเรานะ หลายชั้นเลยนะ มันจะหลายชั้นนั้นตัวจิตสำคัญ พออธิบายตรงนี้ให้เข้าใจว่าสักกายะของเราเนี่ยมีตั้ง5ตัว ไม่ใช่รูปอย่างเดียว ดังนั้นพอรูปแตกทำลายรูปพังไป เรายังยึดอีก4ตัวอยู่ไหม ยังยึดอยู่ จิตยังยึดอยู่จิตไปตั้งอาศัยในธาตุอื่นต่อไป ความเป็นเราก็ไปพร้อมๆกัน นั้นมันก็ไม่สนใจในกายเนี้ยตายหรือพังไปยังไงแต่ใจยังอยู่ ดังนั้นความเป็นเราของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่ใจเป็นหลัก จิตมโนวิญญาณเป็นหลักเลย และจิตไปรู้ตรงไหนเกิดกิริยารู้แจ้งคือวิญญาณที่รู้ตรงนั้น เราก็จะรู้สึกว่าฉันรู้ตรงนี้ฉันกำลังจำได้หมายรู้ฉันกำลังปรุงแต่งฉันกำลังสุขทุกข์ เนี่ยความเป็นฉันจะมีเคลื่อนไปพร้อมกัน ดังนั้นพอเราเข้าใจอย่างนี้ชัดเจน 100% จริงๆปุ๊บเนี่ย เราจะรู้เลยว่าชาติหน้ามีแน่นอน เพราะเมื่อกายแตกทำลายกายพังปุ๊บเรายังยึดจิตอยู่นี่ เราปล่อยวางจิตที่ไหนล่ะ และจิตมันไปตั้งตรงไหนล่ะ นั่นน่ะความเป็นเราจะไปตรงนั้นตามไป ใช่ไหม แต่เกิดมาอีกทีอ้าวเป็นกายอื่นไปแล้วเป็นแมวเป็นหมาเป็นเทวดาเป็นมดเป็นยุงอะไรไปแล้วใช่ไหม เราก็คิดพอได้แต่ภาพตรงนั้นนะอ๋อฉันเป็นยุงนะ อย่างเงี้ยก็ยึดถืออีกว่านี่รูปฉันนะ ไปเจอคนไม่มีศีลก็เปียงตาย อยู่ไม่กี่วันนะตายไปซะแล้วนะ เนี่ยไปเกิดใหม่ไปคิดใหม่อีกใช่ไหมเพราะไอ้ยุงก็มีจิตใช่ไหมจิตมันก็คิดเรื่องต่อไป ใช่ไหม ก็ไปเกิดวนไปอย่างเงี้ย การแก่เจ็บตายของสัตว์จึงโอ้โหนับไม่ไหวเลย นับไม่ถ้วน ดังนั้นไม่ต้องมีญาณหยั่งรู้พระเจ้าจึงบอกให้มาศึกษาอิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาและปฏิจจสุบาทโยมจะเข้าใจ เรื่องระบบการทำงานของขันธ์ห้าชาตินี้ชาติหน้าเข้าใจหมด จะเริ่มเข้าใจเรื่องของคำว่าที่พระเจ้าบอกว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น แต่ก่อนอ่านก็งงอะไรว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นนะ แต่พอมาเริ่มเข้าใจเรื่องของ กายแตกทำลายและชีวิตแตกทำลาย ทำไมพระเจ้ามีสองขยักอ่ะ ใช่ไหมพระเจ้าแยกนะการตายเนี่ย กายพังกับชีวิตยังไม่พังนะ ชีวิตเนี่ยเอาเรื่องดวงจิตเป็นหลักใช่ไหม เพราะนั้นถ้าจิตยังไม่ถอนอุปาทานตรงนี้ชีวิตยังไม่แตกทำลายนะแต่พอกายพังสักพักหนึ่ง แล้ว ชีวิตแตกทำลายคือจิตถอนอุปาทานไม่มาตั้งที่นี่ละ อันนี้เรียกชีวิตแตกทำลายแล้วก็เราเริ่มรู้การแยกที่ละเอียดขึ้นของพระเจ้า ไปในเรื่องของ มนุษย์ผู้มีอายุ100 ปีกับมนุษย์ผู้มีชีวิต100 ปี ไม่เหมือนกัน มีชีวิต100 ปีคือ อยู่ครบแต่มีอายุมนุษย์ที่มีอายุ100 ปี เกณฑ์อายุ100แต่อาจจะอยู่ไม่ถึง100คือชีวิตแตกทำลายก่อน ก็เลยโยงมาถึงทิฏฐิ62ที่พระเจ้าบอกชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น นั้นสรีระก็คือตัวนี้แหละ ร่างกาย การได้กายแบบไหน แล้วชีวะหรือชีวิตก็คือนั่นแหละตัวจิตนะที่ไปตั้งอยู่ในกายตรงนั้น เนี่ยเริ่มเข้าใจมากขึ้น แต่อันที่ยังไม่เข้าใจใน62เนี่ยมีอีกเยอะนะ เกือบทั้งนั้นเลยไม่เข้าใจ ลมก็ไม่พัดน้ำก็ไม่ไหลสตรีมีครรภ์ก็ไม่คลอดทุกอย่างตั้งอยู่อย่างมั่นคงดุจเสาละเนียด ฟังเหมือนเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจ คืออะไร คือ การที่เราไม่เข้าใจ ไม่มีปัญหาต่อการบรรลุธรรม เพราะความเห็นเหล่านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิหมด และทิฏฐิ62ทิฏฐิทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าความเข้าใจผิดในผัสสะ หรือการมีอุปทานในขันธ์ทั้งห้า ดังนั้นถ้าเราถอนอุปทานในขันธ์ทั้งห้าแล้วทิฏฐิทั้ง62จะดับไป โดยอัตโนมัติของมัน ดังนั้นเราขยุ่มที่ยอดเลย เหมือนสารานิยธรรม6ประการ ธรรมที่เป็นไปเพื่อความรักกันสามัคคีกันเป็นพวกพ้องเดียวกัน ปรองดองกัน แต่พระเจ้าบอกข้อ6นะข้อเดียวเป็นยอดยึดคุมธรรม6ประการนี้ไว้ โยมขยุ่มที่ยอดอันเดียว ความสามัคคีปรองดองพวกพ้องเดียวกันทั้งหมดจะเกิดตามมาคืออะไรทิฏฐิอริยาถ้าเราเป็นโสดาบันทุกอย่างได้มาหมด มันจะเป็นพวกเดียวกันเอง ความเมตตาให้อภัยความปรองดองสามัคคีทุกอย่างมาเอง พระเจ้าก็แตกทิฏฐิอริยาเป็นอีก7ข้อ นั้น นิวรณ์5ข้อละ ในข้อที่1ของ7ข้อนิวรณ์5ประการ บวกกับการคิดเรื่องโลกนี้คิดเรื่องโลกหน้า การทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ทำ8ประการเนี้ย เขารู้ว่าเขาละได้ นี่เป็น ญาณข้อที่1ใช่ไหม แล้วเขาก็รู้ว่าธรรมะ8ข้อเนี้ยเขาเสพครบมากทำมากเจริญมาก ทำให้เขาได้ความสงบเย็นในภายใน เราก็จะไม่อาทรร้อนใจเดือดเนื้อร้อนใจกับความวุ่นวายอะไรภายนอกไม่ค่อยมีอะไร นะทุกข์ก็ทุกข์ไม่นานทุกข์เสร็จก็วาง โสดาบันยังทุกข์อยู่แต่ทุกข์ไม่นานมีเครื่องมือในการดับ แล้วก็มานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเดี๋ยวก็ เข้าสมาธิได้ก็สบายไม่มีอะไรใช่ไหมนี่เป็นญาณข้อที่2อันเป็นอริยะไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชน ใช่ไหม ญาณข้อที่3ก็ทำ8ข้อนี้อีกอ่ะนิวรณ์5บวกกับอีก3เนี่ย ว่าธรรมเหล่านี้ไม่มีในสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ญาณ3ข้อนี้ความรู้3ข้อนี้พ่วงกัน คือรู้เรื่องของธรรมะ8ประการในแง่มุมอย่างนี้ว่า1เราละได้2เราเสพครบมาก3มันไม่มีในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมีเฉพาะในธรรมวินัยนี้ ข้อต่อมาเนี่ย4 5มันก็พ่วงกันคือความเป็นธรรมดา ในความเป็นธรรมดาเนี่ย ก็คือ อาบัติใด ที่สามารถออกได้ อริยบุคคลเนี่ย ก็ยังต้องอาบัติเหล่านั้นบ้าง นะ แต่ขณะเดียวกันก็จะรีบออกจากอาบัติ นะเปิดเผยแสดง นี่เป็นความเป็นธรรมดาของเขา เปรียบเหมือนเด็กอ่อนนอนหงายที่มือและเท้าถูกถ่านไฟกันแล้วก็รีบชักกลับ ความเป็นธรรมดาอีกข้อหนึ่งก็คือ ใช่เขาจะขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่สมควรกระทำ กิจที่สมควรกระทำเนี่ย โสดาบันจะขยันขันแข็ง ไม่ขี้เกียจไม่เกียจคร้าน ขณะเดียวกันที่เขา ขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่พึงกระทำ พระเจ้าบอกว่าความเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาก็มีอยู่แก่เขา เขาไม่ละเลย เปรียบเหมือน แม่วัว ที่เลี้ยงดูลูกน้อยเนี่ยมีลูกน้อยเลี้ยงดู ก็เล็มหญ้ากินขณะเดียวกันก็ชำเลืองดูลูกน้อยว่ายังอยู่ดีหรือเปล่า นี่เป็นลักษณะของการที่เราขวนขวายในกิจการงานน้อยใหญ่ที่พึงกระทำ แล้วเราก็ไม่ละเลย ศีล จิตตสิกขาปัญญาสิกขาของเรา จิตเคลื่อนออกไปจากการงานปุ๊บรู้นะดึงกลับมา ขณะที่จิตเคลื่อนออกไปดึงกลับมามีปัญญาสิกขาโอ้มีการเกิดการดับเกิดขึ้น เห็นมุมปัญญา เห็นการปฏิบัติภาวนาเห็นการเคลื่อนไหวของจิตหมด ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติไม่ใช่จะต้องมานั่งคู้บัลลังก์ตั้งกายตรงเพียงอย่างเดียว เพราะโยมไม่ได้ทำได้ทุกวันหรือไม่ได้ทำได้ตลอดทั้งวัน โยมจะต้องไปกินขณะที่เดินไปกินทำยังไง เดินมีจิตอยู่กับกาย ขณะที่กินกินยังไงโภชเนมตัญญุตา กินแต่พอดี ขณะที่ถ่ายทำยังไง นะ พระเจ้าก็สอนการขับถ่ายที่ถูกต้อง อย่าถ่ายอุจจาระไปพลางทำอย่างอื่นไปพลางนะอย่าเบ่งแรงนะ อย่าทำเสียงดังในห้องน้ำนะ สอนหมดเลย ถ่ายเสร็จแล้วนะไปทำอะไรต่อเนี่ย จะนอน ทำงานเสร็จแล้วอยากจะนอนเธอก็นอนด้วยการตั้งจิตว่า จิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงและน้อมจิตไปเพื่อการนอน นี่เป็นการประพฤติปฏิบัติหมดนะ ก่อนนอนอาจจะ สัจชายะสาธยายธรรม เราก็สัจชยะในแบบที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้น คือสัจชายะแต่คำของตถาคต แล้วก็ ทำความเข้าใจ เมื่อเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ ปีติก็จะเกิด สุขจะเกิด จิตตั้งมั่น นี้เป็นหนทางเข้าสู่วิมุตติ ดังนั้นการใช้ชีวิตประจำวันของโยมเนี่ย ปฏิบัติทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ไม่ปฏิบัติ คนก็มองไม่ออกว่าโอ้คนนี้ไม่ได้ปฏิบัติเลย โยมนั่งรถทัวร์กลับบ้านนั่งเครื่องบินกลับบ้าน โยมก็นั่งเจริญอานาปานสติ ลงรถมาลงเครื่องมาเพื่อนบอกโอ้ย เพื่อนไม่ได้ปฏิบัติเลยมัวแต่ไปเดินทางไม่รู้หรอกว่าเรานั่งสมาธิมาตลอดใช่ไหม มันไปประเมินใครไม่ได้เลยอย่าไปดูใคร ดูตัวเองใช่ไหม อย่างเนี้ย ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติเนี่ยทำตลอดทำตลอด คนทำยัง ไม่สามารถทำให้เชื่อมต่อเนื่องกันได้ ก็จะมองไม่ออกว่า มันทำได้ แต่คนทำได้แล้วก็เข้าใจแล้วว่าสิ่งเนี้ย มันทำได้ เพราะว่าการแตกทำลายของกายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนไปที่ไหนก็ตามเราต้องมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวรอบคอบอยู่ตลอดเวลา จิตเผลอไปปุ๊บดึงกลับมาเผลอไปปุ๊บดึงกลับมาเผลอไปปุ๊บดึงกลับมา นี่เป็นความเป็นธรรมดา อีกข้อหนึ่ง อีกสองข้อกำลังข้อที่6ข้อที่7คือโสดาบันจะมีกำลังที่จะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ วันนี้พวกเรามีกำลังมาฟังคำของตถาคต ที่เมื่อเช้าก็อาวุโสปอง เป็นผู้ สัจชายะ สาธยายจากการทรงจำตอนนี้เราก็จะให้ภิกขุเนี่ย สาธยายพระสูตรโดยไม่ต้องอ่าน จำ มาแล้วมาอ่านทีละพระสูตร แทนการอ่าน ให้เป็นทายาทแห่งธรรมะ จริงๆเลย เอาตัวของท่านเองเนี่ยแหละเป็น นะพุทธวจนะเคลื่อนที่นะ แล้วก็ค่อยๆฝึกไป มีประโยชน์ทั้งนั้น ถ้าเขาได้แค่ว่าสูตรเดียวคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิบรรลุธรรมในภพหน้าที่เป็นเทวดาเป็นไปตามที่พระเจ้าบอกแน่นอน